ครับดิกันครับ ไม่ใช่จัดเต็มนะจัดส่งรอบเช้าให้ลูกค้าครับนี่ลูกค้าโอนมาเมื่อวานแล้วเนาะก็เราก็จัดส่งแน่นอนไม่ต้องห่วงครับเป็นรุ่น เอ็ม บี ศูนย์หนึ่ง นะครับผมนะฮะอัพรุ่นอัพเกรดแรงฮะความแรงเนาะ อันนี้ก็แถมให้นะครับลูก บี บี ห้าร้อยนัดก็สิบแผ่นเนาะเนี่ยไว้ตรงนี้ก่อนฮะเพราะว่าเดี๋ยวพอดีทำคลิปข้างนอกว่าข้างในไฟไม่มาฝนตกหนักแล้วไฟไม่มานี่เดี๋ยวผมจะถอดประกอบให้เลยนะครับผม ก็เอานี่ก่อนเนาะ เอานี่หมุนออกมาก่อนนะฮะ คือยกนี่ขาไส้กับกล้องมาก่อนดีกว่าเพราะจะถอดให้ไปเลยนะครับผม นะฮะนี่ก็หลุดเดี๋ยวเราขันได้นะฮะ นี่เราขันได้นะครับ ดูไปตามช็อตเลยนะฮะนี่ ทำตามจริงเลยนะครับเพราะว่าจะได้รู้เนาะการประกอบด้วยนะฮะ นี่นะครับไว้หนึ่งอันละค่อยว่ากัน ขาทรายขาทรายก็ถอดได้เลยครับ ครับด้านนี้เนาะ หมุนออกมาคราวนี้ผมล็อกไม่ค่อยแน่นนะฮะนี่เอาไว้ขายทำแป๊บเดียวเองฮะ ว่านี่ฮะมานะครับทีนี้ก็ได้ละฮะ นะครับก็มาจัดทีละอันเนาะ ขาทรายก็พับนะครับผมกดนี้ครับพับนะฮะ กดไปอย่างนี้นะครับพับเพราะว่างั้นจะเข้าไม่ได้นะ กล้องนี้เดี๋ยวเราก็ กล่องออกมาเลยนะ ครับทำไม่เห็นเลยนะครับผม คลิปก็จะดูยาวหน่อยแต่เราก็ทำตามนี้แหละที่ที่เราจัดส่ง นะครับผมวางนี้ก่อน พอดีเลยไม่มีไฟเลยนะครับผมที่บ้าน นะครับ ก็ตามนี้เนาะ อ่าผมไม่ถนัด ลองหมุนก็แล้วกัน อันนี้ก็เอามา อันนี้ก็ที่นะครับ อ่าคู่มือการประกอบนะเดี๋ยวจะส่งนะ นี่นะครับมี loader นะครับเดี๋ยวทดสอบ loader ด้วยฮะ นี่เราก็จะถอดออกมานะฮะปัจจัย ครับตัวนี้ของกล้อง นี่กล้องก่อนเนาะ นี่ในกล้องมันจะมีขานะฮะจะมีประแจใส่ในในตัวนี้นะฮะ เพราะว่ามันจะจะได้หาง่ายอย่างเงี้ยฮะ หาง่ายนะครับกล้องนี้ดึงออกมาก่อน เราจะมองไม่เห็นนะครับโอเคนะครับ ก็คือแบบนี้ผมก็ประกอบนี่แหละ ถ้าเราส่งเข้าไปให้ลูกค้าเห็นเลยครับเพราะว่า <laughs> จะได้สบายใจเนาะของใหม่ฮะทดสอบนิดเดียวไม่ไม่ได้โทรมไม่ได้อะไรมากฮะ สวยงามมากฮะไกลแต่งด้วย ก็ยิงดีมากถ้าไม่ทดสอบระบบระบบนะฮะก็ได้นะฮะแต่ถ้าเกิดไม่ทำงานมันก็บอกตรงจะเป็นปัญหาตามมาเนาะ ว่าของใหม่แกะกล่องแต่ไม่ดีครับยิงไม่ได้ ก็มีอยู่นะครับเจอบ่อยๆครับ ส่วนใหญ่เราก็ต้องทดสอบ บ้างนิดหน่อยฮะให้ให้ลูกค้าได้สบายใจ ครับ นี่นะครับ ไฟมา นี่ครับผมอ่านี่ครับ เราก็ได้กล้องมาละเราก็ใส่ไปเลย ครับอ่ากล้องโอเคนะฮะ ใส่ไปเลยครับ ก็ประกอบกล้องก่อนเนาะ เอาขาก่อนดีกว่า ครับ ก็ เป็นอย่างเงี้ยครับไม่มีอะไรฮะนี่คือตัวเราก็ไปประกอบอีกที ครับคือใส่กลับคืนฮะพูดง่ายๆเพราะเรามีสามกระบอกเดียวเนาะ มันก็ต้อง ทดสอบว่าโชว์แล้วก็ขายนะฮะ แต่มันก็ไม่ได้มีอะไรมากฮะเราก็ทำแบบ ส่งแจ้งเนาะทำแบบตรงไปตรงมาฮะ ลูกค้าก็สบายใจครับไม่ได้โทรมอะไรมากฮะ ลูกค้าไม่ได้โทรมจน จนเล่นไม่ได้เลยครับ นะฮะใหม่ๆอยู่นะครับผมสวยงามครับ ครับผมนี่ก็ตัวเนี้ยมันจะเป็นเงี้ยใส่เข้าไป แล้วประแจมันต้องไว้ด้วยกันนะฮะงั้นมันจะหายาก บาง <laughs> ทีไปหาอยู่ตัวอื่นมันก็หาไม่ได้ นะครับประมาณนี้ นะครับผมว่าชุดก่อนก็เป็นอย่างนี้ฮะทำลูกค้าก็สบายใจฮะส่วนใหญ่ซื้อกับเรา ไม่ค่อย กว่าบาทเงินหายไม่ส่งให้อะไรประมาณนั้น ครับผม ไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวก่อนนะครับเขายาก ใส่นี่ไปแล้วมัน ก็ไม่ลงละ เออ เขาอยากกันนะฮะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไม่เหมือนที่ ที่มันนิดหน่อยครับมันเดี๋ยวว่าเนาะ <laughs> เบียดๆหน่อยก็แล้วกันนะฮะไม่มีอะไรครับ มันเป็นแบบคล้ายๆว่ามัน มีใส่เข้าไปแล้วมันแน่น นะครับ มันก็จะเป็นกล้องนะฮะ ถ้ายาวก็ตัดต่อได้นะ ครับ คือทำอย่างนี้มันส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครทำครับมันใช้เวลานานฮะ การทำรีวิวจัดส่งให้เห็นทุกขั้นตอนนี้มันยากนะครับผมนี่แถมผ้าเลยนะ คล้ายๆว่ามันเสียเวลามากฮะ ถ้ามาทำทุกกระบอกนี่คง คงใช้เวลามานานมาก ครับแต่เราต้องทำฮะเพราะว่าเราเป็นคอนเซ็ปต์ของร้านแล้ว คือ คล้ายๆว่ามันลูกค้าจะได้สบายใจนะไม่ใช่แหละขนาดแบบเราทำแบบนี้ตรงไปตรงมาลูกค้ายังกลัวเลย <laughs> คือเก็บปลายทางอะไรเนี่ยกลัวหลายอย่าง แต่เราไม่ได้ทำธุรกรรมไว้นะฮะก็เลย ส่งปลายทางไม่ได้นะครับผม นะครับ ใส่อย่างเงี้ยเข้าไป ผมนี่ก็คล่องๆเลยอ่ะติดงั้นก็ได้ ครับอาจจะไม่เนียบนะครับพูดถึง ครับใส่เข้าไปอย่างเงี้ย คือจบแล้ว ครับนี่ก็มีไม้สอดลำกล้องเนาะ ครับผมนะฮะเวลาลูกติดนะครับมีให้ตรงนี้ครับ แล้วก็วางไปตามนี้เนาะ ครับผม กันชื้นด้วยไม่ใช่แล้วก็ อันนี้เราก็ใส่ นี่ครับใส่ทรายตรงนี้ คลิปไม่ยาวครับผมบอกตรงผมอาจจะตัดสั้นนะครับไม่ ต้องดูแต่ความหมายว่ามันต้องทำให้ เห็นก่อนนะครับนั้นมันก็ไม่ไม่สบายใจลูกค้า นะครับเราก็ใส่ไปตรงๆนี้ ตามร่องเขานะฮะ ไม่ได้ ใส่นี่เลย โอเค นี่ก็มีนี่ให้ครับ สายสะพายเนาะ นะครับก็ลูกอย่างนี้ใส่ไป ไม่ได้ หาที่ใส่ มัน ไม่ได้ ก็ได้อ๋อนี้จะเป็นครับ ก็หาที่ที่ใส่แล้วกันครับ นี้เราก็แกะ นะครับผม แกะตามนี้ฮะที่ว่ามันจะมีสองที่ ทีนี้ถอดง่ายนะครับผม ทับไปตรงๆฮะ ครับ นี่ครับเราล็อกเราไม่ค่อยแน่นอะไรมากมายแต่ถ้าเราขันก็ให้แน่นๆเลยนะครับ แต่เรานั้นมันจะได้ไม่คลอนครับ นะครับเขาทำมาแบบนี้ จะมีสองจุดนะครับผมเนี่ยฮะจุดนี้อันนี้เอาแมกกาซีนออกก็ได้ฮะ นะครับน่าจะเป็นจุดนี้ นะฮะ แค่นี้ฮะที่ที่เขายึดมาเลยนะฮะเขาจะมีน็อตอยู่คาไว้แล้ว ถึงเวลาก็ขันง่ายครับอันนี้มันก็คอนเป็นปกตินะไม่ต้องซีเรียสฮะลูกค้าถามมาซื้อไปทำไมมันเป็นแบบอิสระครับเรายิง มันก็ไม่ใช่ว่ายิงไม่แม่นฮะอยู่ที่เราเคลื่อนที่ว่ายิงตรงไหน อะไรประมาณนี้ฮะครับนี่ฮะ ถอดมาได้เลยเห็นไหมฮะถอดง่ายครับผมนะฮะ มันจะมีน็อตคาไว้ตรงนี้ สองจุดนะครับน็อตคาไว้ฮะ คือเขาจะนั่นเลยฮะ โอเคนะครับมันจะยอดฮะ บอกว่ามันมันทำมาประกอบง่ายมาก ครับเพื่อเคลื่อนที่นะฮะ ต้องรีบนะครับช่วงนี้มันฝนตกนะฮะหน้าฝน นี่ครับใส่นี้นี่ฮะ ไปอย่างนี้เลยนะครับผม กล้องก็ใส่ เดี๋ยวจริงเดี๋ยวผมใส่น้ำมัน ใส่ไอ้แมกกาซีน นะครับใส่นี้ ใส่แต่งด้วยนะฮะเนี่ยไปตรง ครับก็สวยงามนะครับผม ก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะครับผม แต่ทดสอบนิดหน่อยเองไม่มี สอบไม่ได้เยอะครับ ครับมันใส่ไปเนี่ยมันจะตรงลงล็อกเดี๋ยวนี้ผมเอาแมกกาซีนใส่ตรงนี้นะครับที่เขามาให้มีลูกนิดหน่อยเนี่ย ก็เอาไปก็เติมเล่นได้นะครับใส่ตรงนี้ ครับงั้นมันจะไปไม่ได้ครับ โอเคนะครับ กันชื้นอันนี้เอาลูกกระสุน ใส่นี้ ได้ นี่ที่แถมนะฮะ น่าจะได้ อันนี้ก็ นี่ครับปัจจัยอยู่ครบนะฮะ ครับมีหลายอันนะครับอันเล็กอันใหญ่นะ อันนี้ผมจะ loader เดี๋ยวผมทดสอบดูอีกที เดี๋ยวเราแป๊บนึง โทษนะครับ นี่ฮะอย่างเงี้ยเราก็จัดส่งให้ได้นะฮะเดี๋ยวแป๊บนึงฮะมัน ไปมาแล้วครับเดี๋ยวไม่เป็นไรฮะทำต่อเนื่องกันนี้ก่อน ครับนี่ครับ เนี่ยทดสอบนะฮะนี่ของใหม่ฮะถ้าไม่ดีผมเปลี่ยนใหม่ให้เนาะเพราะว่าเนี่ยมันต้องยิงออกนะครับเนี่ยมันต้องกดเนี่ย นี่เขาเรียกว่าปกตินะฮะนะครับ ปกติโอเคนะครับ ก็ล็อกกันนี้ ครับผม สบายใจนะครับซื้อจากเรา หายห่วงหลายอย่าง ครับไม่ต้องซีเรียสกังวล ครับเรื่องได้ของนี่ไม่ได้อยู่แล้วครับเราไม่โกงนะฮะเรา ค้าขายตรงไปตรงมานี่ไว้ตรงนี้เนาะจะได้สบายใจ นะครับอ่า ลมแรง แล้วก็ปิดฝาแล้วก็จัดส่งแพ็คอีกทีนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวส่งให้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับผม ครับ นี่ครับขอบคุณลูกค้ามากนะครับผมที่จัดส่งให้นะครับผมสนใจรุ่นไหนก็ทักมานะครับร้านบีบีกันพะเยาเราบริการส่งไวนะครับได้ของจริงนะฮะ ครับตามสเปคครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ